สวัสดีครับ สวัสดี
32 เมษาเจ
อีกครั้งหนึ่งครับผมนี่แม่ค้าเรา
เดี๋ยวผัดขึ้นไปหา
กับก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีครับผม แม่ค้าเราก็ทะมัดทะแมงมากครับผม โอ้โห กระฉับกระเฉง ต้องขอขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงครับผมคอยอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเราครับ อุดหนุนทุกครั้งเลยครับผมที่มาตรงนี้ครับผม
ถามไอ้ต้น
ต้องขอขอบคุณครับผม
เออเจี๊ยบเออ
แล้วเราไปแอบสัมภาษณ์คนที่ทานก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีกันครับวันนี้
ต้องถามผู้จัดการเขาแต่เราไม่รู้เรื่องหรอก
เป็นยังไงบ้างพี่อร่อยไหม
ครับครับผมถ้าเปลี่ยนคนขายนะอร่อยกว่ายิ่งนี้อีก
อืม อ๋ออร่อยกว่านี้อีกนะอ๋อ
<laughs> ถ้าเปลี่ยนคนขายนะอร่อยกว่านี้อีก
ครับผม เดี๋ยวผมจะไปแต่งตัวมาใหม่เลยรับรองมีสามเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ วันนี้ขายดีครับผม วันนี้ลูกสาวกับลูกชายมาช่วยครับผมวันนี้นี่
สั่งปุ๊บเราก็ได้ตังค์
เป็นไงบ้างครับคุณพี่ เห็นทานทุกวันอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
ขอบคุณมากครับคุณพี่ต้องขอบคุณคุณพี่ทุกวันครับผม
กินทุกวันเลย
กินทุกวันเลยไหม
มากินทุกวันเลย
ครับ
ถ้าวันหลังเขาไม่กินเส้นเราก็เอาเกาเหลาให้เขากิน
ได้ครับผม
ถ้าจะกินไหมเส้นน่ะไม่กินเส้น
สวัสดีครับสุดหล่อเป็นไงมั่ง
ครับผม
ทานก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีเห็นทานทุกวันเลยอร่อยไหมครับผม
อร่อยครับ
พูดมาเลยครับ ผมจากความรู้สึก
อร่อยครับ
โอ้โหถึงพูดเล่นผมก็ดีใจนะ
พูดจริงครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
กินทุกวันอร่อยทุกวัน
โอ้โห ขอบคุณมากครับคุณพี่
ก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีเนี่ยกินทุกวันอร่อยทุกวัน ดึกๆยังไม่ฝันหาลูกแกเลยอ่ะ
นั่น ลูกพี่ท่านนี้ทานอิ่มแล้วนะครับผมสบายแล้วสบายใจแล้วล่ะต้องกลัวเปก่อน
ดึกๆยังฝันอีก ไปไหนวะ กินทุกวันอร่อยทุกวัน
ครับผมขอบคุณมากครับคุณพี่
ดึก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 ยังฝันถึงลูกแกอีก
น่าจะมาฝันเห็นทำไม
เอ้าไม่รู้สิก๋วยเตี๋ยวแกเนี่ย
ผมมีแต่ลูกชาย
เลย
ต้องขอบคุณคุณพี่ด้วยครับผม
ครับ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 
ทานทุกวันครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยมาอีกสี่ครับต้น
ไม่ได้กินเลยจะบ่นได้ไง ไม่ได้กินเลยจะบ่นได้ยังไง
ติดต่องานกับเราได้นะครับผมขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่ง หรือคุณพี่จะแต่งงานใหม่ก็ติดต่อได้นะครับผมไปแน่นอนครับ <laughs> เบอร์ติดต่องานเบอร์อะไร เบอร์ติดต่องานเบอร์อะไร
0615569721
ครับผมอย่าลืมติดต่อมานะครับผม หรือจะเอาเบอร์ส่วนตัวผมไปก็ได้ครับผม 0638015592 ครับผม ติดต่อมา 10 ถ้วย 20 ถ้วย 50 ถ้วยเราก็ไปครับผม เบอร์ลูกสาวเบอร์อะไรลูก <laughs> ติดต่อมาได้ครับผม ทางเราไปทันทีครับผม งานบวชงานแต่งหรือขึ้นบ้านใหม่ หรือคุณลูกค้าจะแต่งงานใหม่เราก็ไปครับผม
แต่งที่บ้านเจ้าของจะไปเหมาก๋วยเตี๋ยวทำไมล่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม
แม่ยาย